เคยไปที่กระทรวงการคลังเอาเรื่องนี้ไปถามรัฐมนตรีกันเลย เพื่อที่จะให้ช่วยชี้แจง แต่กลุ่มเงินบุญก็ไม่เชื่อ
กลุ่มเงินบุญก็ไม่เชื่อ
ค่ะ
คือคือ อันนี้นะครับเขาบอกว่ารัฐมนตรีคลังเนี่ยรู้เรื่องนี้แต่ว่าปิดไว้
ปกปิด
ปกปิดไว้นะครับ ซึ่งมันก็ไม่จริงนะครับ มันก็ไม่จริง เพราะว่ามันเป็นเป็นไปได้คือเราลองคิดดูนะครับ ถ้าเกิดว่าเอาเงินร้อยไปแลกเงินล้านเนี่ย ตลาดหลักทรัพย์จะอยู่ยังไงใช่ไหมครับ แล้วก็เอาพวกเจ้าสัวต่างๆที่ทำธุรกิจอ่ะเขาเขาจะเปิดธุรกิจทำไมล่ะ สวัสดีครับท่านผู้ชม ก็คือเมื่อสองสามวันก่อนเนี่ย มีข่าวนะครับก็คือ ตำรวจนะครับ ทางตำรวจได้ได้ไปจับ มิจฉาชีพเงินบุญ ก็คือชื่อเสน่ห์นะครับ ก็ ก็ถือว่าเป็นการถูกจับกุม นะ บทพิสูจน์ว่าเงินบุญไม่มีจริง เพราะว่าก็ไม่มีใครมาช่วยเหลือไม่มีผู้ใหญ่นะครับ ก็พอดีมีคุณน้องนักข่าวนะครับ P พี ที วี ก็คือคุณน้องธัญรัตน์ ได้ขอมาสัมภาษณ์ผมเกี่ยวกับประเด็นพวกนี้นะครับ เรื่องเงินบุญพวกนี้นะครับ ก็ผมก็ได้ให้สัมภาษณ์ไปถือว่าเป็นนี้เป็นหมายที่ดีนะครับ ที่ ได้มีการร่วมมือกันระหว่างนักข่าวสายการเงินกับนักข่าวทีวี ต่อไปผมว่า น่าจะมีสิ่งที่ดีเกิดขึ้นนะครับ ในการกวาดล้างแก๊งพวกนี้ แต่ มุกนี้ก็จะมานะครับ มุกสายปลอม แล้วก็ ผมก็บอกเขาแล้วว่าบอกน้องๆบอกน้องนักข่าวแล้วว่า ถ้ามาจับพวกนี้ทัวร์ต้องลงแน่นอน ไม่เป็นไรครับ เราตัดสินใจทำงานเพื่อส่วนรวมแล้ว เราก็ต้องยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้น ก็หวังว่านิมิตหมายที่ดี ซึ่งจะทำให้แก๊งพวกนี้มันลดน้อยลงไปนะครับ
ข้อหาฉ้อโกงกับพรบคอม
โอ้ยผมเล่นไม่เป็นเลยจริงๆมัน
โอเคคืออย่างนี้อันนี้เดี๋ยวอันเนี้ยเดี๋ยววันเนี้ยผู้กองจะพาตัวคุณลุงเนี่ยไปที่สน.พญาไทเพื่อไปรับทราบข้อกล่าวหา
คลิปเหตุการณ์ล่าสุดขณะที่ตำรวจชุดสืบสวนนครบาลรวบตัวชายวัย เจ็ดสิบเอ็ด ปี ผู้ต้องหาในคดีฉ้อโกงและแอบอ้างเบื้องสูง หลอกลวงเหยื่อให้เข้าเป็นสมาชิกกลุ่มเงินบุญ อ้างว่ามีเงินจำนวนมหาศาลเป็นเงินบุญที่ต้องการจะแจกจ่ายให้กับคนไทย แต่จะต้องร่วมลงทุนครั้งแรก หนึ่งพัน บาท จากนั้นจะได้รับผลตอบแทนเป็นเงิน สิบ ล้านบาทภายใน สามสิบ วัน ต่อมาเมื่อถึงกำหนดมิจฉาชีพจะอ้างเหตุผลต่างๆ ซ้ำยังออกอุบายชวนให้ผู้เสียหายร่วมลงทุนจนสุดท้ายสูญเงินกว่าครึ่งล้านบาท แต่นี่ไม่ใช่ครั้งแรกของการจับกุมและออกมาแฉพฤติกรรมของแก๊งเงินบุญ มิจฉาชีพในคราบนักบุญที่ยังคงใช้วิธีการเดิมๆ
สหประชาชาติศาลโลก แล้วก็ World Bank เนี่ยซึ่งจะมาจ่ายให้คนไทยเนี่ยคนละล้าน แต่ว่าจะต้องสมัครจ่ายคนละร้อยแล้วก็จะได้คนละล้าน
แก๊งเงินบุญมักจะสร้างสตอรี่แจกเงินทั่วหน้า อ้างแหล่งเงินจากธนาคารโลก แอบอ้างเบื้องสูง อ้างแนวคิดรายได้พื้นฐานทั่วหน้า Universal Basic Income หรือ ยู บี ไอ จากนั้นจะชวนสมัครสมาชิกเริ่มต้นคนละหนึ่งร้อยบาทเพื่อรอรับเงินแจกฟรีหนึ่งล้านบาท ตั้งกลุ่มไลน์สมาชิกเงินบุญส่งข้อมูลต่างๆเพื่อมอมเมาขอให้โอนเงินเพิ่มชวนลงทุนในโครงการต่างๆที่อ้างว่าเป็นโครงการรัฐ แต่เมื่อไม่เคยมีจริงสุดท้ายก็ต้องออกอุบายเลื่อนการแจกเงินบุญไปเรื่อยๆ เหยื่อบางรายหมดเนื้อหมดตัวรอเงินบุญมานานกว่าสิบปีแล้ว
ไม่จริงล้านเปอร์เซ็นต์ครับคือ ยู บี ไอ เนี่ยสำหรับพวกเงินบุญนะครับเขาจะบอกว่าเอามาให้คนละล้านแล้วบางทีเนี่ยไปอ้างเงินของเบื้องสูงด้วย ยู บี ไอ มันก็คืออะไรมันก็คือรายได้พื้นฐานนะครับซึ่งปัจจุบันนี้ยังไม่มีประเทศไหนทำได้นะครับ
เคยไปที่กระทรวงการคลังเอาเรื่องนี้ไปถามรัฐมนตรีกันเลยเพื่อที่จะให้ช่วยชี้แจงแต่กลุ่มเงินบุญก็ไม่เชื่อ
กลุ่มเงินบุญก็ไม่เชื่อคือคือ
ค่ะ
อันนี้นะครับเขาบอกว่ารัฐมนตรีคลังเนี่ยรู้เรื่องนี้แต่ว่าปิดไว้
ปกปิด
ปกปิดไว้นะครับซึ่งมันก็ไม่จริงนะครับมันก็ไม่จริงเพราะว่ามันเป็นเป็นไม่ได้คือเราลองคิดดูนะครับถ้าเกิดว่าเอาเงินร้อยไปแลกเงินล้านเนี่ย ตลาดหลักทรัพย์จะจะอยู่ยังไงใช่ไหมครับ แล้วก็เอาพวกเจ้าสัวต่างๆที่ทำธุรกิจอ่ะเขาเขาจะเปิดธุรกิจทำไมล่ะ
นอกจากสตอรี่หลอกลวงแอบอ้างผู้บริหารระดับประเทศหรือแม้กระทั่งเบื้องสูงแก๊งเงินบุญยังมีโครงสร้างในกลุ่มตั้งแต่ระดับบอสรองลงมาคือหัวสายจนถึงสมาชิก เพื่อหวังกระตุ้นให้คนที่หลงเชื่ออยากไต่ระดับด้วยการลงทุน กลุ่มเป้าหมายส่วนใหญ่คือผู้สูงอายุนอกจากสูญเงินผู้เสียหายจำนวนมากก็เกิดปัญหาภายในครอบครัวและเมื่อมีคนออกมาแฉหรือมีคนถูกจับพวกเขาจะอ้างว่าเป็นพวกสายปลอมหรือแม้กระทั่งหวังเก็บเงินไว้ใช้เองเหยื่อหลายรายที่รู้ตัวแล้วมองว่านอกจากการแอบอ้างและตัวเงินที่มิจฉาชีพนำมาเล่นกับความโลภอีกปัจจัยสำคัญที่ทำให้หลายคนหลงเชื่อจนถึงขั้นงมงายเฝ้ารอคอยเงินบุญเกิดจากการรับฟังข้อมูลซ้ำๆที่ยังคงมีการเผยแพร่ในโซเชียลมีเดียจนถึงตอนนี้
โอกาสที่มันจะเกิดขึ้นกับพี่น้องคนไทยทั่วประเทศนะครับ ในการที่เงิน ยู บี ไอ นะครับเงิน ยู บี ไอ เงินพัฒนาโลกเนี่ยพัฒนาสังคมพัฒนามนุษยชาติมันเข้ามาในประเทศไทยมันพอมันเข้ามาเนี่ย กระบวนการจัดการที่จะจ่ายเงินให้ท่านเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญมันเป็นเรื่องยากเป็นเรื่องที่ต้องอาศัยระบบอาศัยความชำนาญอาศัยด้านเทคโนโลยี จึงทำให้การกระจายเนี่ยค่อนข้างจะช้าแต่อย่างไรก็ตามนะครับอย่างไรก็ตามเราก็ต้องเรียนรู้ เพราะว่าทางราชการเขาก็จะพยายามที่จะบอกเงิน ยู บี ไอ คือเงินพัฒนาชาติที่เขาจะ เขาจะให้เรานี่ให้ประเทศไทยให้คนเนี่ยให้ประชาชนทุกคนที่มีบัตรประชาชนเนี่ยหก หกสิบกว่าล้านคนหกสิบห้า หกสิบหกล้านคนเนี่ยสามารถที่จะใช้บัตรเนี้ย แทนบัตร เอ ที เอ็ม แล้วก็ไปกดเบิกเงินช่วงเมื่อนะกี่เดือนเท่ทิปเดือนต่างกับล้านหนึ่งต่อคนอะไรแบบนี้นะ
ตลอดกว่า สิบ ปีที่ผ่านมา นอกจากการหลงเชื่อโอนเงิน เหยื่อแก๊งเงินบุญส่วนใหญ่ยังถูกหลอกเอาเอกสารสำคัญ ทั้งบัตรประชาชน ทะเบียนบ้าน สมุดบัญชีธนาคาร ที่อ้างว่าเป็นข้อมูลสำหรับเข้าร่วมโครงการ เอกสารเพื่อรับเงินบุญ หรือเงิน ยู บี ไอ ขณะเดียวกันมิจฉาชีพในคราบคนดีกลุ่มนี้ก็มักปลอมแปลงเอกสาร แอบอ้างหน่วยงานราชการ และเบื้องสูงอย่างอุกอาจ แต่สุดท้ายกลับยังคงรอดตัว เพราะเหยื่อส่วนใหญ่ไม่แจ้งความทั้งเพราะเกรงกลัวโปรไฟล์ที่มิจฉาชีพแอบอ้าง หรือแม้กระทั่งยังหวังจะได้เงินบุญที่ไม่เคยมีอยู่จริง ศักดาดุลยาชีวะถ่ายภาพ ธัญรัตน์ถาม้อยรายงาน